สวัสดีครับพี่น้องครับเมื่อนี้มาบุกฟาร์มกบ มาเบิ่งฟาร์มกบเบิ่งตัวอย่าง ว่าเสียมาเอากบหน่อยไปเลี้ยง ว่าสิมาซื้อกบหน่อยไปเลี้ยงพี่น้องเอ้ย กบเพิ่นเริ่มใหญ่แล้วเด้เสร็จแล้วเจ้าของเพิ่น เพิ่นว่ากบเริ่มตัวใหญ่แล้วว่าซั่น มามื้อนั้นบ่ทันใหญ่ นี่ อ้าโธ่เขาทางไหนเนาะบัดนี้เนาะพี่น้องมาเด้อมาเบิ่งกบนำกันเด้อ เสียกบไปเลี้ยง นะครับ ตัวละบาทเพิ่นว่ากบหน่อยอู้ยน้ำใสสะอาดขนาดเลยพี่น้อง นี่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 ตัวใหญ่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะลอยกลับกล่องให้เบิ่งก่อนครับนี่ครับพี่น้องครับ นี่เพิ่นว่าตัวละบาท คันใหญ่ปานใดมันสิบ่สองบาทละติ ป๊าดพุ่นนะพี่น้องพุ่น เป็นแพเลยครับพุ่น ป๊าดโธ่หลายแห้งพี่น้อง เพิ่นขายอยู่เด้อเพิ่นขายอยู่เด้อกบนี่เด้อผู้ใดอยากได้ เอาไปเลี้ยงหรือว่าเอาไป เพาะต่อ นะครับเนี่ย ง้อจดปวดติดเปียดอยู่นี่ โอ้ย ตัวใหญ่แล้ว ตัวละจักบาทนี่ซ้ำนี่ใหญ่แล้วเนี่ย ตัวละสองบาท โอเคครับพี่น้องตัวละสองบาทเด้อตัวใหญ่แล้วบาทนี่ นะครับมางวดก้อนตัวละบาทว่าท่านใหญ่บาทนี่เด้ เนี่ย ตัวละสองบาทนะครับนี่นี่ เปรียบเปรียบเลยนี่ ตัวละสองบาท สำหรับท่านที่อยากได้ไปเลี้ยง ไปตักให้อยู่บ่หวกนั่น นี่ตัวนี้ใหญ่แล้วตัวนี้ เทื่อพี่น้องเพิ่นอยากได้เขตอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลเฮา นะครับ เขตใกล้ๆแถวนี้เนาะเทื่อเพิ่นอยากได้กบไปเลี้ยง นะครับไปเพาะพันธุ์ไปอันนี้ต่อนะครับพี่น้องมาเบิ่งเอาเด้อ นะครับ พิกัดบ้านหน้าแมด นะครับ อำเภอเขมราฐ ตำบลนี่ยังก่อตำบล ตำบลแก้งเหนือ นะครับนี่มีกบตัวละสองบาทขายตัวนี้คือสิบ่ได้ดอกที่สองบาทนี่ใหญ่แล้วนี่ อันนี้ขายเป็นโลเนาะตัวนี้เนาะ
ยี่สิบตัวโลล่ะ
โอ้ โลละเท่าไหร่กันขายเป็นโลนี่ โลละร้อยยี่สิบ ประมาณยี่สิบกว่าตัวหนึ่งโลเอาไปเพาะพันธุ์ต่อได้ ครับ เพราะขาดไปลงหนองไว้มันสิหนีเบิดแล้วของผม บ้านเพิ่นว่าอยากไป <coughs> อยากได้หัวก็เลยแล่นเข้ามาเบิ่ง เพิ่นก็เลยให้โฆษณาขายกบไปพร้อม โฆษณาขายกบให้เพิ่นแหน่กบน้อยนั่นบ่อนั่นนะครับตัวละสองบาท อาซุมนี่โลละร้อยเศร้า โลหนึ่งประมาณยี่สิบกว่าตัว อ่า เอาเบอร์โทรให้นะ ว่าโลดเบอร์โทรใส่นี่ละโลด
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
แปดหกแปด
แปดหกแปด
ห้าหกหนึ่งหก
ห้าหกหนึ่งหก
เออเอาไปขายซอยเนี่ยเด้อ
อ่าพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อกบ
เอาไปขายไปขายซอยของ
เขตอำเภอเขมราฐเฮามาโลดอืม บ้านหน้าแมดอืมแก่งเหนือตำบลแก่งเหนือ อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบล นะครับเบอร์โทรกันนั่นละนะครับศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าสี่
เออศูนย์เก้าสี่โอ้ขอโทษครับพี่น้องศูนย์เก้าสี่
แปดหกแปด
แปดหกแปด
ห้าหกหนึ่งหก
ห้าหกหนึ่งหกโอเคไปบ่ไปเบิ่งหวกบ่ไหนพาไปบ่ไหน
เขาจะไปห่วงเขาจะ
ไปลูกปะ
ไปห่วงก็ลูก
ไปหวกปะ
บ้านมองบ้านมา
พี่น้องไปเบิ่งหวกบัดนี่ไปเอาหวกครับ โอ้แบ่เพิ่น แบ่ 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 <laughs> โอ้ยืนเตี้ยเถื่อยืนกิเดกระดาอยู่ ไป เดี๋ยวลัดน้องลัดทงไปนี่ไปเบิ่งหวกพี่น้อง ลัดหนองลัดทงลัดขอกงัวขอกควายไปพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งหวกไปเบิ่งหวก ควายดอนเพิ่น ควายดอนควายเผือกควายเผือกควายดอน พูนหมองเพิ่นเอาหวกไว้พี่น้องพุ่น อ้อมผาแยงเขียวไว้อยู่พุ่น ไปไปเบิ่งเพิ่นตักหวกพี่น้อง โอ้ ดินจืดเบิดเลย ฝนตก <laughs> ลัดขี้ตมไปเลยบาดนี้ โอ้คือไปเร็วแต่ว่าน้อยๆนั่นวะ <laughs> คือแล่นเร็วแท้น้อยๆนั่น ปุ่นแล่นทีรี่ทีรี่ไปนำไม่ใหญ่ละปุ่น <laughs> เออออกมาเลาะทงหน้าอีกแล้วพี่น้องมาสอนหวก เพิ่นจะได้หวกจักโลว่าซั่นผู้เฒ่าอยู่ทางบ้าน จ้าเราก็เลยมาเบิ่งให้ แวบมาเอาให้หวกกบหวกกบ โอ้ยฝนลิ้นฝนลิ้น มาหอดแล้วบัดนี้ฝนก็ลิ้นเพราะฝนพี่น้องหวกเลยเพิ่นก็ขายเด้อพี่น้องเด้อหวกกบนี่กิโลละสองร้อย เบอร์โทรอันเก่านั่นล่ะโทรมาโลด เบอร์โทรที่จารย์ร้อยบอกอยู่ในคลิปว่าหันล่ะครับ โอ้ยน้ำแม่คือโพดแต่บาดนี่ กลับมาบัดนี้น้ำมันเป็นทะเล ปลาเขาเพิ่นน่ะ หอมใบเขาขนาดพี่น้อง บรรยากาศ หอมใบเขาขนาดเลย ปาดโถ ว่ามันทะเลเลยทางนี้ ฝนก็ตกลิ้นย่อยๆแยมๆแยมๆมาเอาหวกมาเอาหวก เทื่อพี่น้องจะได้น้ำก็สั่งมาโหลด เทื่อเพิ่นอยากเอาไปเลี้ยงเอาไปกินนี่ละ น้องไหน น้องปุ่น โอ้น้ำใสติ่งหลิงเลยพี่น้อง น้ำใสงามเลยบาดนี่ ปาดน้ำใสขนาดเลย <laughs> หลานหน่อยก็มานำสอนได้บ่มาเดี๋ยวผมจับให้
จับทางนี้ สามโล
เอ๊บ
สามโลเอาไปบ่เบิด
โลเดียวนึงดอกยายไหมเราอยากได้ไปพ่อใหญ่แปะ
เจ้าเดี๋ยวบ่กินบ่
ผมมัน กินดูแล้วบาดนี่
เออมันเป็นหยัง
เมื่อนั้นก็กินนั่น
คักล่ะ
ส่วนหวกธรรมศาสตร์เมื่อนั้น
โอ้มันมีหวกธรรมชาติน้ำคอน
แม่น ครับ
ถูกต้อง
เอา
ไป
โอ้สามโลหนึ่งนี่วะที
เออสามโลนึง
อุ้ยพูดน่ะ กายโลบ่ซ้ำนี่
บ่ทันถึง
บ่ทันหอดบ่เอาอีกบ่ซั่น
เอาเจ้ายางมาเจ้ายางมา
เอา
มันมันบ่พอซ้ำ
ตัดพี่น้องเด้อสอนหวกให้เพิ่นก่อน โอ้ทั้งถือโทรศัพท์ทั้งสอน
ใหญ่โทรศัพท์ตกน้ำกัน
<laughs> เอายกรถบ่นี่
นั่นละ
เจ้าเกี่ยวมาหาผมเลยนี่
เออคนเกี่ยวไปหั่น
เอาเกี่ยวมาเลยครับอันนี้โอ้หนักเลยได้นี่
โอ้ยเรามันคนไหน
มันดึงตึงเลยนะครับนี่พี่น้อง เอ๊บ
เอาเมื่อบ่เบิด
บู๊ยบาทนี่ นี่คือบาทนี่
บ่
คือแล้ว พูดนะ บักอย่างงามเลยบาทนี่
อย่างงามเลย
สอนแต่หวกช่วงนี่ท้ายแต่คลิปสอนหวกให้พี่น้องเบิ่ง ไปอัน น้องหมู่บ้านนี่ก็ได้หวก มาพี่ก็มาได้หวกอีกเอา ช่วงนี้เบิ่งแต่อันคลิปหวกเด้อพี่น้องเด้อ เอา
ได้แล้วฮะ
วางไว้ก่อน อย่ามันตายเถอะอันมันพ่อโลแล้วก็จะได้ปล่อยขึ้น
อืม
จังบ่ตายไว้ ใส่ถุงมันมาเนี่ย
นี่ละใจนี่ละกบออกก่อนเห็นกบ
ที่เราเจอหนีในน้ำเลยอะ
ไอ้โล
ป๊าดโธ่
นี่
ใส่ถุงได้ลูกโอ้นี่เดี๋ยวถุง มาใส่โหลดเอาเมื่อเราใส่เขียวโอ้ยออกแล้วออกแล้ว <coughs> นั่น ออกอีหลี
จำที่กินหัวคือจะไปยามมันหนีเปล่ากินไอ้โลจะขึ้น
เนาะ
ผมจะลงไปไหนครับ
เอานี่เด้อพี่น้องเด้อหวกโลละสองร้อยเด้อ ทักมาได้พี่น้องอยากเอาไปเลี้ยงอยากเอาไปกิน
เดี๋ยวคือ
ได้เบิด
คือกบก็มี
ผู้เสือเนี่ย
แหน่เป็นกบแล้วก็มี
ผู้เสือขึ้น
เป็นโตแล้วก็มีเด้อพี่น้อง
บ่ต้องบ่ต้องลูกบ่ต้องห้ามเล่น
นั่น เอเลยเลยบัด
ห้ามเล่นครับ
ยายไหมเพิ่นสั่งกันให้ผ่านซื้อให้มาให้เด้อเพิ่นว่าก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำ
อือ ผู้คนอยาก
ผู้เพิ่นอยาก
แต่ว่าอากาศบ่ร้อนก็สิไข้ดอกบ่ขึ้น
บ่เป็นหยังครับบ่ใส่ออกซิเจนก็ได้ไปเลย
เฮ้ยไปโดดเถอะ
อืม
เอาใส่ไปอีก
ครับผม
จักหน่อย
จัดไปเฮา
บ่เหลือละพอแล้ว ไปกินปล่อยมัน
ปล่อยเด้อบัดนี้ ฮึบนี่ไปลูกไป ฮึบ อ่ะโอเค นั่นละพี่น้องเบอร์โทรอยู่ในคลิปนั่นละผู้ใดกด เบิ่งบ่ทันก็กลับไปฟังเอาใหม่ นะครับสำหรับหวก หรือว่ากบโต นะครับ เขตอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลเฮาสั่งได้นะครับโทรมาหาเพิ่นเลยเพิ่นสิจัดการให้ นะครับอ้าวโอเคคลิปนี้ก็สิเอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง สวัสดีครับได้หัวกบละเมื่อเมื่อบาทนี่ ไป อ่า ได้แล้วได้แล้วไปพระเอกมาเฮากลับบ้าน กลับบ้านครับผม
แล้วรองเท้าผมดิ
ฝนกะลิ่นพี่น้อง เออพายุเข้าหลายมือ ฝนลิ่นฝนลิ่น เออ น้ำท่วมเข้าท่วมหวกแล้วแล้ว ย่ามันมีขายอย่างเดียวกินอย่างเดียวแล้ววะ <laughs> ไปครับเมื่อบาทนี่ เต้ โอ้ยสองหมื่นตัว ตัวน้อยมันนั่นเก็บบ่ขึ้นเมื่อนั่น ปาดเถอะเอาเอาเอามัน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 
เพียงเอวนี่น่ะพี่เด้
ครับ
พี่เพียงพี่น้ำ